สวัสดีครับ แล้วก็มาต่อกันใน part ที่ 4 กันเลยนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเราก็ หรือคลิปที่แล้วนะฮะเราก็ได้เล่นกันมาถึง part เอ้ยไม่ใช่ part เราก็เล่นมาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้คาดคะเนไว้ว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ โอเค เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อะไรวะ นี่เพิ่งจะเริ่ม part เองนะเนี่ย <laughs> นี่เพิ่งจะเริ่มอัดเองนะเนี่ย ฮัลโหล สำรวจ ห้องนี้เปิดได้ครับ เฮ้ยมีตัวเลข 45 45สินะ น่าจะเป็นรหัสของอะไรสักอย่างหนึ่ง สองเฮ้ยเหี้ย21 45กับ21นะครับเฮ้ยอะไร ยืนทำอะไร ฮัลโหล อุ้ยหาย โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย ลูกบอล รู้สึก part หลังๆเริ่มเก็บคำหยาบไม่อยู่แล้ว <laughs> คำหยาบเริ่มหลุดออกมาเยอะขึ้นแล้ว อ๋อตรงนี้ไงใส่รหัสเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็น45ใช่ไหม45กับ21เอ้าไม่ได้ เดี๋ยวลอง2145ลองสลับกัน21 4 5โอเคเปิดได้แล้วครับ เอ้ยไอประตู เอ้ยไอประตูที่เรามาเมื่อตอนนั้นนี่หว่าที่มันเปิดไม่ได้อะ อ๋อ เฮ้ย What the fuck Surprise motherfucker Unballer โอ้ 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 ยืนเฝ้าเลยนะลูกพี่ เฮ้ยเหี้ยมันไล่แล้วว่ะเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิเฮ้ยวิ่งดิเอ๋รออะไรรออะไรวิ่ง วิ่ง ไอ้เหี้ยประตูเปิดไม่ได้ไอ้ประตูปิด ไอ้ประตูปิด เปิด เปิดดิเอ้ย อะไร เอาหาย ฮัลโหล เอาเฮ้ยมันหายไปวะ โอ้โห ผมคิดถูกแล้วที่ผมไม่ค่อยใช้ไอ้กล้องเนี้ย ห้องนี้ มีอะไร ห้องเดิมนะครับ เป็นห้องที่มีกล่องดนตรี โอ้ย ห้องนี้มีนาฬิกา เป็นนาฬิกาที่เดินอย่างผิดปกตินะครับ เฮ้ย อะไร อ๋อ เหมือนมัน จะมีดวงวิญญาณนำทางเรานะครับ เฮ้ย ตรงนี้คุ้นๆ โอ้ย มาปุ๊บก็เด็กร้องเลย เปิดได้ไหม เปิด เอาเปิดไม่ได้ เอาอลิส มาทำอะไรอะหนู อ้าว เอ้า ตาย เดี๋ยว เอ้า ทำไมหนูทำร้ายพี่ล่ะหนู part ที่แล้วพี่อุตส่าห์ช่วยหนูนะเนี่ย ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอ้โห เรามาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คิดว่า น่าจะเป็นอลิสแหละ มา โว้ วิ่งแล้ว ผมรู้ยังไงผมก็รู้รหัสแล้วทีนี้ โอ้ ผมไปถูกไหมอะ ทางเมื่อกี้ ผมต้องไปอีกทางหนึ่งไหมอะ มันต้อง2145ใช่ไหม2145โอเค แล้วเราก็ไปนู่น แล้วมันจะมีตัวไอ้นี้ แล้วมันจะไอ้ตัวนี้มันจะไล่เรา แล้วเราต้องวิ่งกลับไปที่ประตู หายไปสิ นั่นแหละ โอเค เราจะลองไปอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคมันให้เราไปทางนี้แต่เราจะไปอีกทางนะครับโอ้โหกระจกแตก มุกเดิมๆนะครับ ใช้กับพี่ไม่ได้หรอกน้องโอเค อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ผมไปผิดทางอะดิ ปึ๊บ find the way out ให้หาทางออกนะครับ ว้า เอ้ย ให้หากุญแจเอาชีต holy shit holy shit ให้หากุญแจ อยู่ไหน แล้วกุญแจอยู่ไหนอะเนี่ยทีนี้ เปิดกลับคืนไม่ได้แล้วนะครับ เราได้ออกมาแล้ว คิดว่าไอ้ข้างบนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร ปึ๊บกระจกแตกอ้าวไม่แตกนะครับ เหมือนมัน โอ้โหอย่าบอกนะว่าผมต้องลงไปที่ห้องอันนั้นอีกอะ เนี่ยแล้วนี่ล่ะ เหมือนจะเป็นช่องเล็กๆเฉยๆให้หาทางออกนะครับซึ่งประตูนั้นมันต้องการกุญแจ โอ้ย sound effect ฟืบโอเคในห้องนี้ไม่มีอะไรเหมือนจะมีหลายๆอย่างเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ห้องนี้ก็ไม่มี งั้นก็แสดงว่า อยู่ห้องนี้เหมือนเดิมสินะ ห้องนี้ก็ยังไม่มี เฮ้ย แล้วกุญแจอยู่ไหนอะ ฮัลโหล ใช่ไหม ผมดูทั่วแล้วใช่ไหม หรือเปล่า ห้องนี้เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอกุญแจละ ว่ามันรีบไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงนั่นไงนั่นไงผมว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วิ่ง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  เปิดเปิดเปิดสิเว้ย โอ้ยเรายังไม่พ้นนะครับเรายังไม่พ้นเรายังโดนตามอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย กลับไปที่รถกลับไปที่รถโอ้ยโอ้ไม่ ตายไหมอ่ะ ผมว่าตายไหมอ่ะ ท่านผู้ชม ผมตายเหรอเอ้ยไม่ตายนะ โอ้ย โอ้โหหนักหน่วงนะเนี่ย ซีด บอกได้คำเดียว บอกได้คำเดียวซีดมาก เอ้ย อะไรเนี่ย ในวันที่13กันยาอุ้ยตกใจ เอ้ย โอเคอย่างน้อยผมก็ยังอ่านพออ่านทันนะครับ ไอ้เมื่อกี้นะฮะ ที่มันขึ้นบอกว่าที่มันขึ้นเป็นข้อความยาวๆนะครับผม มันบอกไว้ว่านะฮะในวันที่13กันยาปี2015นะครับรายงานเกี่ยวกับญาติพี่น้องที่ อะไรนะผมลืม <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่องแยกอีกทีหนึ่งนะครับรวมทั้งไอ้ข้อความยาวๆตอนจบเกมนั้นด้วยนะฮะ ว่ามันเขียนว่าอะไรแล้วก็ในส่วนเนื้อเรื่องมันในภาคนี้นะครับมันมีความเป็นมายังไงบ้าง ก็โอเค ก็สำหรับ Mental Hospital ในภาคที่ 4 นะครับเราเล่นกันมาทั้งหมดถึง 4 part ด้วยกันนะฮะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรา Kiazer Channel ด้วยนะครับผมฮะ โอเคนะฮะหลังจากที่ผมทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องเสร็จแล้วผมจะเล่นภาค 5 ต่อเลยนะครับ Say goodbye สวัสดีครับ